สวัสดีครับพี่น้องสำหรับ คลิปนี้นะครับมา รีวิวที่พักนะครับ อยู่สมุทรสาครนะครับ เดี๋ยวผมพาเดินไปดูนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศดีมากพี่น้องนะครับ นี่นะครับโอ้โห ยามมื้อเช้านะครับนี่ยามมื้อเช้าอากาศดีๆนะครับพี่น้อง นี่นะครับบรรยากาศเช้าๆนะครับ ที่พักนี่นะครับคืนละ 1,000 นะครับ คืนละ 1,100 บาทนะครับพี่น้องเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูนะครับเดี๋ยวแจ้งราคาก่อนนี่นะครับ ตัวนี้เป็นโป๊ะนะครับ โป๊ะเดินนะครับเงียบดีนะครับพี่น้องตรงนี้เงียบดีส่วนกลางคืนนะครับกลางคืนระดับน้ำทะเลจะหนุนนะครับจะขึ้นสูงระดับพูนนะครับ ถึงชาย ใต้ถุนบ้านเลยนะครับใต้ถุนบ้านพักนะครับ <coughs> พอตอนกลางวันเนี่ยระดับน้ำจะลงนะครับ นี่ครับยามมื้อเช้าน้ำจะลง <coughs> สวยงามครับพี่น้องบรรยากาศดีมากนะครับเป็นเงียบเงียบดีนะครับเป็นส่วนตัวดีนะครับสำหรับที่พักตรงนี้นะครับ <coughs> เดี๋ยวผมพาเป็นร้านกาแฟด้วยนะครับ ผู้ใดอยากมานั่งจิบกาแฟมาอย่างก็ได้สบายเลยนะครับเดี๋ยวผมพาไป ดูห้องพักนะครับนี่บรรยากาศโดยรอบดีนะครับพี่น้องเงียบนี่ดี เป็นส่วนตัวดีมากเลยนะครับ นี่เมื่อคืนนี้ตอนผมมานะครับมัน ทุ่มกว่านะครับน้ำทะเลหนุนขึ้นนี่แล้วนะครับ อันนี้พอ ตกยามมื้อเช้ามาน้ำลดนะครับน้ำทะเลลดมันก็จะ ลงไป นะครับ เมื่อคืนนี้ขึ้นปิ้มๆพี่เลยนะครับน้ำทะเล นะครับ ท่วมตรงนี้เลยนะครับ ตรงพื้นด้านล่างนะครับนี่ตรงใต้ถุนบ้านนี่ก็ เต็มด้วยน้ำเลยนะครับนี่ใต้ถุนบ้านพัก นี่ พัก B03 นะครับบ้านพัก เดี๋ยวปิดอันนี้ไว้ก่อน เดี๋ยวที่มีหมามีอย่างเข้ามานะครับ จุดนี้ เดี๋ยวผมพาดูห้องพักนะครับ นี่นะครับ นะครับห้องพัก นี่นะครับ เดี๋ยวพอดีห้องน้ำแฟนเขาห้องน้ำอาบอยู่นะครับห้องน้ำก็สะอาดสะอ้านดีกว้างดีนะครับ นี่นะครับ มีระเบียงนะครับให้เนาะ ยามมื้อเช้านะครับสามารถนั่ง ชมบรรยากาศยามมื้อเช้าจิบกาแฟได้สบายนะครับนี่นะครับ นี่นะครับโอ้โหนี่นะครับ นี่นะครับ โอ้ปลา บอนบางใหญ่เลยนะครับนะ นี่นะครับ นี่ มีหมอกนั่งนะครับ นั่ง ชมบรรยากาศนะครับยามมื้อเช้าๆนะครับ นี่นะครับ เขาท่าดีมากนะครับนี่ นี่นะครับ ราคาที่พัก 1,100 บาทนะครับ มีอาหารเช้าด้วยนะครับ นี่แหละครับพี่น้อง โอ้ เดี๋ยวเบิ่ง น้ำลง น้ำลง ผมพาเบิ่งปลา เห็นปลาบ่พี่น้อง โอ้ คันแม่นทางอีสานบ้านเฮานะครับเนี่ย โอ้ หาเหยื่อ <laughs> ใส่น้ำริมตาฝั่งนี่เลย โอ้ น้ำมันไหลไปทางนี้นะครับ มันจะเป็นแม่น้ำโขงนะครับ โขงเมื่อวานนะครับ ไปกินข้าวอยู่ฝั่งทางนั้นนะครับ พอดี มาหาเพื่อนนะครับ หาเพื่อนหาหมู่แถวนี้นะครับ นี่นะครับ โอ้ ดีมากเลยนะครับ อ่ะครับ สำหรับคลิปรีวิวนะครับ ที่พักก็เอา แค่นี้นะครับ พี่น้องนี่ครับ อ่ะนี่นะครับ ที่พักบ้านคุ้งน้ำนะครับ พี่น้อง นี่นะครับ เดี๋ยวโอ้ช้อน ดูช้อนด้วย นี่นะครับ เอาช้อนไปกินข้าวต้มอาหารเช้านะครับ ที่พักแบบรวมอาหารเช้าจุด จุดไป นี่นะ ไปเลยไปด้านนอกกัน ฮะ บอก ไปเดี๋ยวไปนั่งรอกันนะครับ นี่นะครับ ที่พักแบบมีรวมอาหารเช้านะครับ พี่น้อง 1,100 บาทนะครับ จืดนะครับ นี่จะ นะครับ ชอบกินในห้องแอร์ก็ได้นะครับหรือว่ามากินรอบนอกก็ได้บรรยากาศดีครับพี่น้องนี่นะครับ นี่นะครับ ดูปลานะครับปลาธรรมชาติขึ้นมาให้เห็นเลย ปลานิลเต็มเลยนะครับ อ่ะครับเดี๋ยวทานข้าวเช้ากันนะครับวันนี้ แล้วก็จะได้เดินทางกลับกันนะครับ ข้าวต้มแซ่บครับพี่น้อง
พี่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  ฟังพี่ฟังพี่เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
อะไรนะ
เอาอันนี้กัน เดี๋ยวอย่าฟ้า
<laughs>
เพลงเพลง
อะไรมีอะไรด้วย <laughs> แซ่บ <laughs>
ชิมก่อน บ่บอกก็แซ่บเพีย
แต่เขาบอกว่าแซ่บนี่ก็ ชิมนะ ทานเนาะ
อืม
เนาะ แซ่บแซ่บ ถือว่าแซ่บนะครับพี่น้อง นี่นะครับ แล้วก็มีพวกนี้ด้วยนะครับนี่ ไข่ดาว ฮอทดอกนะครับ น้ำส้มคั้นด้วยนะครับ
กินเบิดบ่ล่ะนี่
จังหวะ
เอาอยากเอามาชิมรสชาติว่ากินเบิดบ่นี่
เดี๋ยวมาชิมรสชาตินะครับ บรรยากาศนะครับพี่น้อง นี่นะครับ เดี๋ยวทานข้าวแล้วเราก็เดินทางกลับนะครับ กลับบ้านนะครับที่ เอาครับสำหรับคลิป นี้นะครับก็ขอจบคลิปส่ำนี้นะครับ สวัสดีครับ